สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
หนูแนน
อยู่แลนด์อยากมาเล่นไหม
อยาก
เออ วันนี้เรามา Harberland กันครับทุกคนก็ได้สปอนเซอร์จาก ลุงเจ๊ดำที่เมื่อวานเราไปออก ไปถ่ายช่องเจ๊ดำมา วิดีโอคอลหาเจ๊ดำ <laughs> ไม่ใช่วิดีโอคอลหาลูกแล้วเจ๊ดำยืนตรงนั้นพอดี เรียบร้อยครับ เสียสตุ้งสตางค์อีกแล้วสำหรับลุงเจ๊ดำก็ขอบคุณลุงเจ๊ดำมาณที่นี้ด้วยนะคะ จีน่ารอป๊าด้วย อืม จีน่าดึงดึงเหรอ โอ้โห นี่ไงเดินทางนี้ลูกมา อืม ไปแล้วครับ ลืมบอกเลยวันนี้เรามาเล่น Harberland ที่สาขา Gateway at บางซื่อ ซึ่งแต่ละที่ก็ราคาจะแตกต่างกันไปยังไงเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ดูก่อนได้ นะครับ ไม่รู้ว่าลูกอยากมาหรือว่าพ่ออยากมานะ เออ โอ้ ไหนวิ่งไงวิ่ง โอ้ โอ้ยพ่อไม่ค่อยสบาย ช่วยพ่อหน่อย โอ้ย ชอบจริงๆคุณหมอเนี่ย เออ ไม่ว่าจะไปที่ไหนถ้าได้เจอของเล่นคุณหมอเนี่ยลูกสาวจะโปรดปรานสุดๆเก็บด้วยค่ะ สวัสดีครับ หน้า ชน ผมมีพิซซ่าด้วยลูก มีพิซซ่าด้วย จ๋า แล้วอะไรอีกครับ สวัสดีครับ โอ้ของป้าเหรอ จีน่า อ่าอ่ะ จีน่าทำอะไรคะลูก เลี้ยงน้องเหรอ โอ้โห เก่งจังเลย เอาน้องไปไหนคะ เอาน้องอาบน้ำเหรอ โอ้น้องอาบน้ำค่ะทุกคน จีน่าเป็นอ่าทำหน้าอ่าทำงานอะไรครับ เป็นเชฟเหรอ ไปแล้วเชฟกระทะเหล็ก โอ้โห เชฟครับ เชฟหน้าครับ เชฟหน้าครับ วาย สวัสดีครับ อยากกินจังเลยครับ ขายไหมครับ ไปอีกแล้ว พ่อมาซื้อไปอีกแล้ว อดกินซูชิเลย เก่งมาก พอด้วยเหรอ ชึบชึบชึบ <laughs> ไป เออ ว้าว อู้ อุ้ย เอาตามแล้วพ่อตามอู้ที่น่าเล่นเป็นด้วยเหรอ ไปค่ะ อึ๊บ มองไปข้างหน้าค่ะลูก มองไปข้างหน้า อึ๊บ อึ๊บ โอเค ไปทางนู้นไหมไปทางนู้นไหมอ๋อเล่นอันนี้ได้ได้ได้ ไปค่ะ ว้าว ไป ว้าว เออ ไปได้ค่ะเก่งมาก เก่งมากลูก ไปเก่งสุดๆเลย พ่อกลัวกลัวกลัวแต่จีน่าไปได้พ่อก็ต้องไปได้ เออ เดินขึ้นไปได้เลยลูกไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวลูก ไปเหยียบได้เหยียบได้ไม่ตกแน่นอนไป เก่งมากจีน่าจับจับเชือกข้างหน้าค่ะจับเชือกที่อยู่ข้างบน นี่เชือกข้างหน้านี่เชือกพวกนี้ลูกจับเชือกพวกนี้จับจับขึ้นไปค่อยๆจับขึ้นไปโอเค เก่งมาก ว้าว ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปอ่า จับเชือกค่อยๆจับเชือกไป ไปไปไป ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ข้างหลังค่ะ ไปขึ้นไปลูก โอ้จีน่าเก่งมากเอาไปลูกไป ไป นิดเดียว เก่งมาก โอ้โอ้ย โอ้ช่วยด้วยครับทุกคน เข็มลิกแย่แล้ว โอ้โห โอ้โหจีน่ารอพ่อด้วยคุณโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นไม่ได้ จีน่ารอพ่อนะ ว้าว ไป ไปเลยไปเลยสไลด์ลงไปเลยพ่อตามไป ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้าวอันนี้เขาให้ต่อค่ะลูกเห็นไหม พี่ๆเขาเอาเอามาต่อกันจนจนสูงแบบนี้จีน่าเอาดึงออกมาต่อได้เลย ว้าวเก่งมากค่ะ ถูกต้องลูกถูกใช่แล้ว ใช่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 กดลงไป เย้ ว้าวบ้านบอลบ้านบอล ว้าว เข้าด้วยเหรอ เออพ่อเข้าด้วยเหรอ เอ๊ะ ไหว วะเออ เออ ไหว ว้ายว้ายโว้ สนุกไหมครับ สนุกก็ขอบคุณเจ๊ดำสำหรับสปอนเซอร์การมาฮาร์เบอร์แลนด์ในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะยัง ค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ vlog มา เที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ถ้าใครชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย